สวัสดีครับ วันนี้วันจันทร์นะครับ วันจันทร์ที่ 1 วันหวยออกนะครับ หลังเลิกงานนะครับ อาจจะไม่ทุกวันนะครับ ก็รับจ็อบซ่อมแอร์นะครับงานวันนี้ก็ไปซ่อมแอร์ที่ราชบูรณะนะครับ เขตราชบูรณะเป็นโกดังนะครับโกดังผ้านะครับ ลูกค้าแจ้งว่าแอร์เป็นน้ำแข็งนะครับ เดี๋ยวเราไปตรวจเช็คกันดูนะครับช่วงนี้เลิกงานนะครับ เลิกงาน 4:30นะครับ ตอนนี้กำลังเดินทางนะครับรถติด หลังเลิกงานเนี่ยรถติดนะครับ ดูนะครับ เดี๋ยวเราติดตามนะครับ เดี๋ยววันนี้จะไปซ่อมแอร์ให้ดูนะครับ ว่าอาการเป็นยังไงนะครับ การแก้ไขปัญหา เราติดตามกันครับ สวัสดีครับ วันนี้เรามาตรวจเช็คซ่อมแอร์นะครับ ลูกค้าแจ้งว่าแอร์เป็นน้ำแข็งนะครับ แล้วก็น้ำหยดนะครับตอนนี้กำลังตรวจเช็คเปิด test ดูอยู่นะ มีน้ำหยดออกมานะครับ แล้วก็ลูกค้าแจ้งว่าเป็นน้ำแข็ง เดี๋ยวเราไปดูข้างนอกกันนะครับ ว่าคอยล์ร้อนทำงานหรือเปล่า ตรวจเช็คแล้วนะครับ คอยล์ร้อนทำงานปกติครับ มีลมร้อนออกนะครับ เดี๋ยวเรามาวัดน้ำยาดูนะครับว่า น้ำยามีเท่าไหร่นะครับ อันนี้จะเป็นน้ำยา R22 นะครับ แรงดันก็อยู่ที่ประมาณ 60-80 นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน นะครับ เดี๋ยวให้ดูทีละขั้นตอนนะครับ ว่า น้ำยาอยู่ที่ประมาณ 50 นะครับ ก็ยังถือว่าได้อยู่นะครับ ขาดไปนิดหน่อยนะครับ เดี๋ยวทำการเติมน้ำยาให้ลูกค้านะครับ เดี๋ยวเราจะทำการ เติมน้ำยาแล้วก็วัดกระแสไปด้วยนะ ใช้คลิปแอมป์นะครับ จะไปที่แอมป์นะครับ เอ็มเพจนะครับ 6.95 แอมป์นะครับ น้ำยา R22 ทำการเปิดน้ำยา ครับไล่อากาศในสาย ตอนนี้กระแสอยู่ที่ 5.8 นะครับต้องได้ 6.9 เดี๋ยวเราเติมเข้าไป นะครับทำการปล่อยน้ำยานะครับปล่อยน้ำยาเข้าไปในเครื่อง นะครับพร้อมกับดูกระแสนะครับดูกระแสควบคู่ไป นะครับพอเราเติมน้ำยาเข้าไปเรื่อยกระแสก็จะเพิ่มขึ้นนะครับ ตอนนี้กระแสกินอยู่ที่ 6.1 แอมป์นะครับ ตาม nameplate ต้องได้ 6.9 แอมป์นะครับเดี๋ยวเราเติมเข้าไปอีก ครับ 6.2 แอมป์ เดี๋ยวเราจะเติมให้ได้จนถึงประมาณ 6.6 แอมป์นะครับ ทำการปล่อยน้ำยา ตอนนี้น้ำยาอยู่ที่ประมาณ60นะครับ กระแสอยู่ 6.2 เดี๋ยวเราเติมเข้าไปอีก 6.3 แอมป์ 6.4 แอมป์ นะครับตอนนี้ก็ได้ประมาณ 6.6 แอมป์นะครับเราก็จะพอก่อน นะครับ น้ำยาอยู่ที่ประมาณ65ถึง70นะครับตอนนี้ก็ ประมาณนี้นะครับกระแสอยู่ประมาณ 6.6 นะครับแต่ nameplate กิน 6.9 แต่เราจะพอก่อนนะครับเพราะว่า ในการทำงานของคอยล์ร้อนนะครับหากมีอากาศร้อนเดี๋ยวกระแสมันจะขึ้นอีกนะครับเราก็เผื่อไว้ นะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูคอยล์เย็นกันครับ หน้าแอร์ตอนนี้ เย็นนะครับ อาการสาเหตุน้ำพ่นออกมาก็เป็นอีกสาเหตุหนึ่งนะครับน้ำยาขาดแต่เราจะลองปิดเครื่องดูนะครับว่าคอยล์ร้อน หยุดทำงานหรือเปล่าหากไม่หยุดก็แสดงว่ามีปัญหาที่บอร์ดนะครับรีเลย์อาจจะค้าง เดี๋ยวผมจะทดลองการปิดเครื่องก่อนนะครับ อันนี้ปิดเครื่องไปแล้วนะครับ เราจะไปดูว่าคอยล์ร้อนข้างหลังหยุดทำงานหรือเปล่า นี่นะครับสาเหตุนะครับ สาเหตุที่แอร์เป็นน้ำแข็งนะครับ ปิดเครื่องแล้วคอยล์ร้อนยังทำงานอยู่นะครับพัดลมยังหมุนอยู่นะครับ น้ำยายังกินนะครับ ก็แสดงว่าสาเหตุก็คือเนี่ยครับท่อใหญ่เป็นน้ำแข็งก็คือข้างในระบายความเย็นไม่ออกนะครับทำให้เป็นน้ำแข็งนะครับ อันนี้เกิดจากรีเลย์ค้างนะครับ เดี๋ยวเราจะทำการเปลี่ยนรีเลย์ให้ลูกค้านะครับ นี่นะครับ ตัวนี้นะครับคือรีเลย์นะครับ ก็คือมันจะเป็นสะพานไฟนะครับ เวลาเราสั่งปิดรีเลย์จะเป็นตัวตัดต่อไม่ให้ไฟผ่านนะครับ ตัวนี้เสียนะครับ เดี๋ยวเราจะทำการเปลี่ยนตัวนี้กันนะครับ ครับทำการเปลี่ยนตัวใหม่เรียบร้อยครับ นะครับ เดี๋ยวเราจะมาลอง test เครื่องกันดูนะครับ ประกอบเสร็จเรียบร้อยครับ เดี๋ยวลองเอาเบรกเกอร์ขึ้นดู เบรกเกอร์ขึ้นนะครับ ตอนนี้ยังไม่ได้เปิดแอร์นะครับ เดี๋ยวเราไปดูว่าข้างนอกทำงานหรือเปล่านะครับ นี่นะครับ ข้างนอกไม่ทำงานนะครับ แสดงว่าทำงานปกติแล้วนะครับรีเลย์นะครับ เดี๋ยวเราจะลองเปิดเครื่องนะครับ แล้วก็ลองปิดเครื่องใหม่นะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็เป็นแชร์ประสบการณ์ให้เพื่อนๆช่างหรือว่าผู้ที่สนใจนะครับ มาลองศึกษาแอร์บ้านดูนะครับ นี่เป็นความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับ เดี๋ยวครั้งต่อไปจะมาแชร์ประสบการณ์แบบนี้อีกนะครับ ขอบคุณครับ